Giff News.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
ค่ะและดิฉันจิรารัตน์ขุนทองค่ะ
ในรายการ Giff News นะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
มาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสมองล้วนๆเลยคุณนุกนิก
อือหือนะคะ สมองเป็นส่วนสำคัญนะ
สำคัญมากนะ
นอกจากหัวใจของเราแล้ว <laughs>
โอ้ตายแล้ว สมองสำคัญกว่านะคะ คุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่ามีการวิจัยล่าสุดค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับการสูญเสียความทรงจำในวัยชราของทีมนักวิจัยโรงพยาบาลแห่งหนึ่งของรัฐแอริโซนานะคะ
ค่ะ
พบว่าการออกกำลังกายในระดับปานกลาง
อือหือ อืม
รวมกับการเล่นเกมคอมพิวเตอร์ทำให้ความจำดีขึ้น
จริงเหรอ
เออ
ก็ออกกำลังกายแล้วก็เล่นเกมก็จะใช้ความคิดไง
ใช่ไม่แต่บางคนบอกว่าอย่าไปเล่นเกมคอมพิวเตอร์เลยมันไม่ดีมันทำให้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่าแต่ทีมนักวิจัยทีมนี้บอกเลยค่ะว่า
อ่ะ อืมอืม
ถ้าทำแบบในปริมาณที่พอดี
อืม
เออมันจะ work
นะคะ
นะเรามาลองดูกันค่ะว่าเขาวิจัยอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ทีมวิจัยทีมนี้เนี่ยนะคะทำการวิจัยจากผู้สูงอายุ เก้าร้อยยี่สิบหก คนค่ะ
อือหือ
ผู้สูงอายุก็คือคนที่มีอายุ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เก้าสิบสามอ่ะ
เก้าสิบสามปี
เจ็ดสิบถึง ตายแล้วถ้าฉันอยู่ถึง เก้าสิบสาม เจ็ดสิบถึงเก้าสิบสาม ปีนะคะ เก้าร้อยยี่สิบหก ท่านด้วยกันค่ะโดยเก็บข้อมูลจากกิจกรรมที่มอบให้ทำในแต่ละวันนะคะเช่น
อือหือ ค่ะ
รวมกลุ่มออกกำลังกาย
อือหือ
นะ เดินป่า
อืม
แอโรบิก ฝึกความแข็งแรงต่างๆ
ค่ะ
ตีกอล์ฟ
อือหือ
ว่ายน้ำ ตีเทนนิส โยคะ ศิลปะการต่อสู้นะคะหลังจากออกกำลังกายกันละ
ค่ะ อือหือ
ก็ให้คนกลุ่มนี้
อือหือ
มาเล่นคอมพิวเตอร์
อ๋อมาเล่นเกม
ไม่ว่าจะเป็นการอ่านก็ได้อ่านหนังสือจากคอมพิวเตอร์แชทก็ได้นะ
อ๋อ อ่านก็ได้ อือหือ
เฟซบงเฟซบุ๊กงี้ ดูหนังฟังเพลงดู
<laughs>
YouTube ได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ผลปรากฏว่า
ปรากฏว่าอืม
อ่าผลปรากฏว่าเขาพบว่าผู้ที่ไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์หลังการออกกำลังกาย
อือหือ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติแต่
อ่า
สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่อนด้อยทางปัญญา
อ่าฮะ ฮะ
จริงๆ โอ้เขาบอกว่าคืออยู่ในระหว่างการสูญเสียความทรงจำเลยนะ
เออ อืม
คือมีเขาเรียกว่ามีแนวโน้มจะสูญเสียความทรงจำนะ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติ
อือหือ
สามสิบเจ็ด มีแนวโน้ม
อื
จะเสียสูญเสียความทรงจำนะคะ
ม
คราวนี้เรามาดูเมื่อกี้เนี่ยออกกำลังกายแล้วไม่ได้เล่นคอม
ค่ะ อือหือ
กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ออกกำลังกายเสร็จมาเล่นคอมเป็นประจำพบว่า
อ่ะบอกว่า อืม
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปกติ
อืม
แล้วก็มีแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองที่อ่อนด้อยทางปัญญา
อืม อือหือ
กลุ่มเมื่อกี้ สามสิบเจ็ด กลุ่มนี้ สิบแปดเอง
สิบแปดอ่านะคะ
เห็นไหมคะ มัน ลดลง เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ทีมนักวิจัยบอกว่ามันจะต้องร่วมกันนะคือกระตุ้นทั้งทางกายภาพ
อือหือ
กระตุ้นทางจิตวิทยา กระตุ้นทางสมองสามกระตุ้นเนี้ยถ้ามาพร้อมกันส่งผลแง่บวกแน่นอน
ใช่ค่ะ อือหือ อืมใช่
อ่า กระตุ้นทางกายภาพคือออกกำลังกายไง
นะคะ ใช่ค่ะ
จิตวิทยาคือมีการรวมกลุ่มกันไง
อ่าให้ใช้ความคิดร่วมกันอะไรอืม
อ่า นะคะ ใช่คือมีเขาเรียกว่ามันมีปฏิสัมพันธ์อ่า
อ่า
นะคะ กระตุ้นทางสมองก็คือให้มาเล่นคอมพิวเตอร์ รับรองว่ามีผลแง่บวกมากกว่าแง่ลบแน่นอนนะคะนอกจากนั้นเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
การศึกษาที่มหาวิทยาลัยพิตต์เบิร์กค่ะ บอกว่าผู้ใหญ่ที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
จะมีปริมาณเซลล์สมองเพิ่มขึ้น ถ้านะ
อืม
ได้รับการออกกำลังด้วยออกกำลังกายด้วยการเดินเล่น
อืม
สี่สิบ นาทีเป็นประจำในเวลาหนึ่งปี
เดินเดินเดินเล่น สี่สิบนาที
เดินเล่นเอ้ยแต่เขาเดินถึงนะ
อ๋อ
เช่นเดินอยู่ในสวนสาธารณะ
อย่างน้อยก็แบบอาจจะต้องในเดินในสวนหรืออะไรอย่างงี้นะ
ใช่คือเดินคุยกันไปที่สำคัญค่ะดิฉันอ่านหนังสือเจอพบเยอะมากว่า
อืม ค่ะ
คนวัยเนี้ยเขาชอบพาสุนัขไปเดินเล่น
อือฮึ อ๋อเออแต่ต้องระวังนะ
จะเพลินไง กัดกันเนาะ
เวลามันเจอ คน คน
ไม่เวลา
วิ่งอะไรอย่างเงี้ยลากจูงล้มอะไรอย่างงี้
เห็นใน เห็นในนิตยสารตัวเล็กๆสิคุณเห็นในนิตยสารนะแบบว่าพาไปเดินเล่นพอเจอปุ๊บก็ได้คุยกับคนอื่นด้วยนะคะ
อ๋อ โอเค อ๋อ ก็จะมีคนเข้ามาทัก่ด้วยอะไรอย่างงี้
ใช แล้วก็เป็นการแบบว่าสูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยนะคะนอกเหนือจากการกระตุ้นสมองด้วยการเล่นคอมพิวเตอร์แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณนุกนิกจริงๆแล้วมีการเล่นดนตรีก็ได้นะคะ
อา ใช
อ่าอ่านหนังสือพิมพ์ก็ได้นะ
่นะคะ อือฮึ
เล่นนี่นี่นี่อันนี้คนคนสูงวัยเล่นเยอะหมากฮอส
อะไร อ๋อหมากล้อมหมากรุกอืม
พวกหมากกระดานหมากรุกอะไรอย่างนี้เออเขาบอกว่าคนจีนเนี่ยนะ
มันเป็นการฝึกสมองนะเออ
คนจีนเล่นเยอะมากแล้วทำให้คนจีนเนี่ยไม่เป็นความจำเสื่อมเข้าไปในสวนสาธารณะของคนจีนเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
นั่งกันเต็มเลยอะ
เออใช่
เล่นไอ้หมากล้อมหมากรุกพวกนี้นะคะเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัยนั่นเองนะคะยังไงคุณผู้ชมดูแลถ้าเกิดในบ้านของเราเนาะมีผู้ใหญ่นะคะเราก็ดูแลหาเกมให้ท่านเล่นเราเล่นเป็นเพื่อนท่านก็ได้นะคะอ่านหนังสือด้วยกันก็ได้นะคะเรียกได้ว่าเพิ่มความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
Giff News.